เจอบ่อยมากเลยครับ ใช้ลวดเส้นเล็กนะครับ แต่ก็ลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้ามันแน่นก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าได้รวมก็ต้องแก้ไขนิดนึงนะครับเนาะ
ครับแต่มันแต่มันเฮ็ดบ่ได้
อืมครับผม
อืมภาระแต่กี้อยู่กรุงเทพว่าอยากเลี้ยงหนูว่าหนูมันหากินยากก็อยากเลี้ยง
ครับ
ก็ได้เป็นเที่ยวครับ ได้เป็นเที่ยวแต่แต่ระยะทางครับผม
อ๋อ แล้วแต่ระยะทางครับ
ครับบวกเพิ่มกันไปครับ
มันจะมียังไงครับบอดินเนี่ยคือ อ่า
อยากเลี้ยงก็เห็นเพิ่นเลี้ยงได้ก็คิดว่าหามันดีไปก็เฮ็ดเลี้ยงไปนะ
ครับบ่ได้ว่าตัวครับพ่อ
เดี๋ยวนี้มันกำลังบ่หลายคือปล่อยออกอย่าเฮ็ดที่แปดตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ครับผมปล่อยออกหมดแล้วเนาะ
เออ
โอ
เจ็ดแปดตัว้พ่อกำลังเจ้าของได้
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับ วันนี้ครับมาที่นี่ครับ อ่า ซุ้มเจริญทองครับ คมกฤษครับแสนภักดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่ครับ เป็นฟาร์มไก่ครับ เป็นฟาร์มไก่นะครับเนาะฟาร์มไก่นะครับในโรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม่เหลือครับ เป็นบ่อหนูไปแล้วครับ ฟาร์มไก่อยู่นี่ตรงนี้ครับเนี่ย จะเหลือซุ้มนี้นิดนึงครับ <laughs> ว่าช่วงนี้มีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องการเรื่องไก่เพราะว่าโควิดเข้านะครับ บ่อนทุกที่ก็ปิดนะครับ พอปิดแล้วก็ อ่าไม่สามารถที่จะไป ไปเล่นกีฬาไก่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องปิดฟาร์มครับ ตรงนี้ก็นี่ครับ นี่ครับ ฟาร์มนี้โรงเรือนนี้ก็คือผมถ้าเดาไม่ผิดแต่ก่อนก็จะเป็นโรงไก่เก่านะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนแผนแล้วครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มครับผม
แผนสองแผนสอง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่อพี่หยังเนาะครับเนาะ
ชื่อบอยครับคมจิตครับ
ชื่อพี่บอยคมขิดอ๋อชื่อฟาร์มไก่ของท่านกับ
ครับผม ครับ
เป็นเป็นชื่อพี่บอยเนาะ
แม่นครับ อันเดียวกัน
เลี้ยงไก่มาจากปีแล้วครับเนี่ย
อ่าที่เลี้ยงก็เลี้ยงมันโดนแล้วครับ
ลงทุนแล้วครับ
ครับครับแต่บ่บ่ได้เป็น เนี่ยครับบ่ได้เป็นใหญ่คือเพิ่น
อ๋อก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตีของเขาตามปกติตามภาษาในบ้านเฮา
แต่ แม่น ครับผม ครับ
ครับผมอยู่นี่อยู่ไสครับพี่
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ่าของหมู่บ้านครับผม
บ้านหนองหว้าน้อยครับ บ้านหนองหว้าน้อย
น้อง น้องวายน้อยครับผมตำบลครับ
ครับผม ตำบลหนองหว้า
ตำบลน้องวา
อำเภอเมืองหนองบัวลำภู
อำเภอเมืองหนองบัวลำภู
ครับผม
ครับผม จังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
<laughs> ครับอยู่อำเภอเมืองก็คือห่างจากตัวตัวอำเภอจะกิจะจังหวัดจะกิโลครับเนี่ย
อ่า ประมาณสิบกิโลครับ
ประมาณสิบกิโล
บ่ไกลครับ
อ๋อบ่ไกลครับ แต่ว่าผมมาก็รู้สึกว่าบ่ไกลเลยครับก็มาจากบ้านก็ประมาณร้อยห้าสิบกิโลไม่ไกลไม่ไกลผมเข้าใจว่ามันอยู่ไกลมากในหนองบัวลำภู
แม่นครับ ตอน ตอนผมไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนี้แหละครับ
ครับแป๊บเดียวนะครับก็ออกมาแล้วแป๊บเดียวนะครับโอเคครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับประเด็นคิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับผม
เอ่อมีความคิดมาหลายปีแล้วครับแต่แต่มันเฮ็ดบ่ได้
อืมครับผม
อืมภาระแต่กี้อยู่กรุงเทพว่าอยากเลี้ยงหนูว่าหนูมันหากินยากก็อยากเลี้ยง
ครับ ครับ
แม่นแต่มันเฮ็ดบ่ได้มามาพอกลับคืนมาอยู่บ้านก็เอ่อดำเนินการเลยครับ
ครับ ดำเนินการเลยอยู่บ้านตอนนี้อยู่บ้านมาเฮ็ดหยังครับอาชีพอยู่บ้านตอนนี้
ครับ เอ่อแล่นรถหกล้อครับแล่นดินครั้บ
โอ เล่นรถดินตอนนี้คือเป็นสายเว้น
ครับ อา <laughs> ทำเที่ยวครับทำเที่ยว
อ่าวิ่งอย่างเดียวเลย ทำเที่ยวทำเที่ยวครับมื้อนี้เป็นไงครับมื้อนี้ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะ
เอาวันนี้เฮ็ดงานครับมามาจากบ่อดินเลยครับ
อันนี้หยุดแล้วบ่ครับเนี่ย
<laughs> โทรศัพท์จริงเขาบินมาจากบ่อดินเลย
<laughs> โอเคครับผมเป็นยังไงครับเรียนบอดินรายได้เป็นไงครับบอกหน่อยครับ
ก็ก็ได้เป็นเที่ยวครับได้เป็นเที่ยวแต่แต่ระยะทางครับผม
อ๋อ แล้วแต่ระยะทางครับ
ครับบวกเพิ่มกันไปครับ
มันจะมียังไงครับบอดินเนี่ยคืออ่าจะได้เล่นช่วงหน้าแล้งเนาะหน้าฝนก็เล่นบ่ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมหน้าแล้ง
อ๋อครับผม
มีจ๊อกๆแก๊กๆหน้าฝนก็แล่นแต่ทรายครับ
โอ้ ครับเล่นได้ใช่อ๋อแต่ว่ามีหกล้อหน่อยคันเดียวนี่ก็หาหากินอยู่บ้านไม่มีปัญหาหรอกครับเนาะเนาะ
ครับผมครับผม
สบาย
ไปก็ได้บ่ไปก็ได้ครับบ่
แล้วแต่เฮา
รถเจ้าของ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วแต่เฮาแล้วแต่เฮาโอเคครับผมวันนี้ถ้ามีคนสนใจนะครับอยากจะออกรถนี่สิมาแล่นดินเนี่ยแนะนำบ่ครับ
อืมตอนนี้รู้สึกว่าสิเยอะแล้วครับหลายนะครับเต็มที่แล้วครับ
หลายแล้วครับ ครับผม
บ่แม่นว่ามีแต่เจ้านี้เจ้าอื่นเพิ่นก็มีคือกันครับว่างาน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 ก็
อ๋อ ครับ
ก็พอเฮ็ดแต่ว่ามันบ่หลายคือแต่กี้
คันสิออกมาต้องเบิ่งงานดีๆก่อนเนาะครับไปคุยกับแมคโครก่อนว่าเขามีงานบ่เขา
ครับผม แม่นครับต้องคุยกับเถ้าแก่เขายังคุยกับผมบ่ได้
เอ่อต้องคุยกับแมคโครก่อนนะครับว่าเอ๊เจ้ามีงานแล่นบ่จั่งซั้นจั่งซี้บางบางทีบางทีรถแมคโครหางานได้เก่งก็เฮาก็บ่มีปัญหาเรื่องการแล่นเนาะ
<laughs> แม่นครับ แม่น ครับผม
โอเคครับบัดนี้มาคุยเรื่องหนูเฮาดีกว่าครับเรื่องอื่นพอแล้วครับเบรกไว้แล้วเรื่องไก่ก็บ่ต้องคุยแล้วนะครับเนาะ
อ่าไกลผ่านไปครับ
ผ่านไปแล้ว <laughs> อ่าโอเคบัดนี้มาเบิ่งครับบ่อหนูครับนี่บ่อหนูนี่ครับก็เตรียมไว้อันนี้อันนี้ถ้าให้เดาก็คืออันนี้เป็นโรงไก่เก่าเนาะครับ
<laughs> หาเล่นนำหมู่อย่างเดียว อ่าครับเอาไก่ครับ
เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์ห้านั่นคือหยัง
เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์ซุ่มไก่ครับผม
เบอร์ซุ้มไก่
แม่นซุ่มไผซุ่มมันครับ
โอ้ยังยังยังอยู่จิตติดตึงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ
อ่า มันหวงซุ่มครับตัวเล็กหวงซุ่ม
นี่ครับนี่ครับอันนี้เบอร์แปดครับตรงนี้เบอร์แปดนะแต่ว่าก็เอาไว้เป็นอนุสรณ์เนาะเอาไว้เป็นอนุสรณ์ซื่อ
ครับผม เอาไว้นี่แหละ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบ่อหนูไปหมดแล้วครับบัดนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับพี่บ่อหนูอยู่แถวนี้ราคาจักบาทครับเนี่ยความสูงสี่สิบเส้นความกว้างแปดสิบเนาะมาตรฐาน
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยบาทบางบางที่ก็ร้อยยี่
โอ้ ครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แพงมากไม่ถูกมากก็อยู่ในกลางๆก็อยู่ที่ราคาโอเคปกติ
ครับ บ่แปดสิบ
ครับทั่วไปทั่วไปนะครับบ่มีปัญหาครับเรื่องบอก็คือถ้าคนอยู่แถวนี้ก็สามารถซื้อได้ประมาณนี้นะครับ
แม่นครับ
คันซื้อหลายกว่านี้อาจจะมีลดกว่านี้
อ่าที่ผมไปซื้อมามันเพิ่นนี่เป็นเพิ่นที่แถมให้ครับแต่เพิ่นบ่ลดให้เพิ่นนี่แถมให้เป็นท่อ
อ๋อ อ๋อไม่ลดขอแถมดีกว่าโอ้เยี่ยมครับคือผมเลยซื้อหนูไลท์ก็บ่ลดดอกแต่แถมดีกว่าโอ้เดียวกันเดียวกันก็คือราคาสิได้บ่เสีย
ครับ <laughs> แถมแถม ครับ แม่น แถมเป็นท่อไป
<laughs> โอเคครับวันนี้มาเบิ่งครับวิธีการเจาะกับระบบน้ำเนาะนะครับนี่อันนี้ก็คือตั้งแต่คุยกันมานี่คือการเจาะนี่ก็หู้จะใหญ่นิดนึงเนาะส่วนฟ้านี่ก็อย่างที่บอกครับมันต้องมันต้องเฮ็ดฟ้าสองสีแล้วก็มาประกบกันดีกว่าครับแบบนี้อารมณ์มันจะพัดง่ายยังมาแมวมาตะกุยตะเกียหรือมาก็ เกียได้ง่ายเพราะว่าแผ่นนี้มันก็คือส่วนใหญ่ก็ใส่สี่มิลกันนะครับแต่จริงๆถ้าให้ดีก็เป็นหกมิลหกมิลจะดีกว่า มันจะแข็งกว่าจะหนากว่าแล้วก็ใช้ได้ทนทานกว่าอันนี้ค่อนข้างจะหักง่าย นะครับสักพักก็หักแล้วตอนนี้ครับเนี่ยเนาะประมาณนั้นครับผม
เนี่ย ไปเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนค่อยทายกันไป
มันนี้ระบบน้ำก็โอเคครับใช้ระบบน้ำก็ทำระบบน้ำเรียบร้อยอัตโนมัตินะครับพี่เนาะเนาะ
ครับผม
นะครับกับวิธีการแก้ปัญหาเราเนี่ยคือของพี่เขาก็คือใช้ลวดเส้นเล็กเนาะนะครับเจอเจอบ่อยมากเลยครับใช้ลวดเส้นเล็กนะครับแต่ก็ลองใช้ดูก่อนนะครับถ้ามันแน่นก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าได้รวมก็ต้องแก้ไขนิดนึงนะครับเนาะ โอเคครับบัดนี้ฟังพุ่นฟังพุ่นมีแผนจะขยายโครงการไปเฮ็ดหยังครับฟังพุ่นครับ
ของคนจะเป็นหนูคุ้นครับจับ
ก็จะเป็นหนูคุณ
หนู ครับหนูคุ้นได้เฮ็ดเป็นอีบ็อกเอา
อ๋อครับจะก่อเป็นอิฐบล็อก
ครับผม
เยี่ยมมากครับผมเนาะเห็นตีตีเส้นไว้แล้วนั่นครับ
<laughs> แม่นแม่น
<laughs> โอเคครับ
แสดงว่ามันนี่แคบแคบบ่มุกเดียวแคบ
ถ้ามีคนสนใจครับพี่อยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาชมได้ไหมครับ
มาเลยครับอยู่บ้านหนองหว้าน้อยนี่แหละครับ
ครับผม
เอ่อ เขามาเบิ่งเขามาหยังก็มามาได้ครับ
ครับผม
ก็เพิ่งเพิ่งลงใหม่
ฝึงลงใหม่
ยังบ่มีหนูขาย
ครับผมโอเคครับขอหมู่บ้านหนองว่าน้อยตำบล
หนองหว้า
หนองว่า
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำภู
จังหวัดหนองบัวลำภูครับขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าหก
เจ็ดเจ็ดเก้าหกครับ
ครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิกับพี่เองเนาะครับ
พี่บอยครับ
พี่บอยนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
ชื่อคุณพ่อยังเนาะครับ
<laughs> ผมก็สนุกครับ
พ่อสนุกครับรู้สึกจังไดครับในลูกเลี้ยงหนูครับผม
เอ้าเขาอยากเลี้ยงก็เห็นเพิ่นเลี้ยงได้ก็คิดว่าหามันดีไปก็เฮ็ดเลี้ยงไปนะ
ครับ บ่ได้ว่าจังไดนะครับเนาะ
ครับ
ลูกว่าจังไดก็จังซั่นตอนนี้พ่อเฮ็ดหยังอยู่ครับตอนนี้
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวจักตัวครับพ่อ
เดี๋ยวนี้มัน กำลังบ่หลายคือปล่อยออกอย่าเฮ็ดที่แปดตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ครับผมปล่อยออกหมดแล้วเนาะ
<laughs> เออ
โอ
เจ็ดแปดตั้วพอกำลังเจ้าของได้พอเกี่ยมตัดหญ้าได้นะ
อ๋อพอได้แข็งแรงเนาะพ่อเนาะ
เออพอบ่ได้นอนเว้น
ครับผม
เออคันบ่มีงัวก็คือมันกำลังบ่ดี
อ๋อครับผมครับ
<laughs> ไปมานำงัวก็คือยังไปมาง่ายนะ
ครับผมครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง